สวัสดีครับ เจอกันทุก2 ทุ่มนะครับ จากร้าน Siam naliga ปิ่นเกล้านะครับผม พอดีวันนี้กำลังแพ็คของอยู่ครับ จะส่งให้คุณลูกค้าครับผม พอดีสั่งมาช่วงค่ำคุณลูกค้าที่บางปะหันอยุธยานะครับ พอดีพี่เขาข้อมือค่อนข้างเล็ก คือวัดขนาดมาให้ 16.5 เซน เพราะฉะนั้นตัวนี้ถือว่าเป็น choice ที่ดีตัวหนึ่งเลยนะครับ เพราะว่าขนาดมันไม่ใหญ่ครับผม แล้วก็ค่อนข้างบาง เป็นระบบพลังแสงด้วย ทรงยอดนิยมตอนนี้เป็นแปดเหลี่ยมนะ แล้วก็กระจกกันรอยขีดข่วนเรียกว่ามีครบๆ แล้วก็บางด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นคนมือเล็กๆใส่นาฬิกาบางๆมันจะสวยไงเนี่ยดู บางแค่ 9.7 มิลลิเมตรเองนะครับ มันใช้เครื่องการดีไซน์แบบใหม่นะครับ กระจกกันรอยขีดข่วนได้นะครับเนี่ยทรงเป็นแปดเหลี่ยมเห็นไหมฮะ เข็มสั้นเข็มยาวมีพรายน้ำนะครับกลางคืนจะเห็นชัดทีเดียว มีตัวบอกพลังงานนะครับ เป็นระบบพลังแสงนะครับผม ถึงไม่โดนแสงก็ยังเก็บพลังงานเต็มๆได้เกือบ 4 เดือนเลยนะครับ เป็นตัวเรือน stainless steel ครับ บาง ขนาดวัดจากซ้ายถึงขวา 41มิลลิเมตรถือว่าไม่ใหญ่นะครับ ค่อนข้างจะกลางๆค่อนมาทางเล็กนิดๆหน่อยๆนะ หน้าปัดเป็นลายสีดำๆ มีลายเส้นๆ บางๆ นิดหนึ่งนะครับ มีระบบจับเวลาได้นะครับ กันน้ำได้100 เมตรนะครับ เป็นสินค้าใหม่ของแท้ประกันศูนย์ CMG 1 ปีครับ พร้อมกล่องคู่มือเป็นประกันศูนย์หมดเลยนะครับ อันนี้ตัวจับเวลานะครับ วัสดุดีครับ บาง คนมือเล็กๆน่าสนใจนะครับ รุ่นนี้แนะนำนะครับ สนใจยังไงทักมาในไลน์ที่เขียนไว้ข้างบนนะครับ หรือเบอร์โทรนะครับ add จากเบอร์โทรก็ได้ หรือโทรมาปรึกษาก็ได้นะครับ แล้วเจอกันอีกทีทุก2 ทุ่มนะครับ ถ้าพี่แพ็คของตัวไหนน่าสนใจเดี๋ยวเอามาให้ดูอีกนะครับผมตรงขอบนี่เป็นอะไรเขาเรียกว่าลาย hairline เห็นไหมครับเป็นเส้นๆด้วย ดูเก๋ดีแบบเป็นเขาเรียกว่าเป็นแบบด้านๆนิดหนึ่งนะครับ ขอบก็เป็นด้านด้วยนะครับอ่ะแค่นี้แล้วนะ เดี๋ยวยาวมากไป ขอบคุณมากครับ จากร้าน Siam naliga ปิ่นเกล้าครับ สวัสดีครับ